สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาชมรุ่น Captain Cook Lava นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปของ Rado นะครับ ที่โปรโมตตามป้ายทางด่วนต่างๆนะครับ เดี๋ยวพาชมความสวยกันนะครับ ก่อนที่จะไล่ว่า Material วัสดุเป็นยังไงนะครับ รุ่นนี้จะเป็น caliber ล่าสุดของ Rado นะครับ ที่นำมาใช้กับรุ่นท็อปต่างๆ caliber อาร์ แปดศูนย์แปด caliber อาร์ แปดศูนย์แปด กลุ่ม caliber อาร์ แปดศูนย์แปด ก็จะไม่โชว์วันที่ไม่มีจานวันที่บังตัวเครื่องนะครับ กลุ่มที่โชว์เครื่องก็จะมี อาร์ แปดศูนย์แปด แล้วก็ เจ็ดสามสี่ นะครับ ถ้า เจ็ดหกสาม ก็จะเป็นกลุ่มที่โชว์วันที่ เดี๋ยวมาต่อกันเลยนะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นท็อปกลุ่มวัสดุไฮเทคเซรามิก เดี๋ยวที่ผมถืออยู่ก็เป็นสีพลาสมา metallic สีเทานั่นเองครับ แล้วก็ตัวสีก็เป็นสีลาวา หรือว่าสี pink gold นั่นเองครับ แล้วก็ตัวเครื่องจะออกเป็นสีควันบุหรี่ครับ ถือว่าสวยงามครับรุ่นนี้นี่ครับตัวกระจก bubble ทรงกล่องนะครับนูนขึ้นมา ความหนาก็กำลังสวยครับ ขึ้นข้อมือโชว์เครื่องด้านหลังฝาหลังไทเทเนียม ตัวสีเทา metallic ก็เงาสลับด้านครับ ตัวนี้ครับ ตัวเม็ดมะยม เม็ดมะยมก็ขันเกลียวนะครับ กันน้ำได้สามร้อยเมตร นี่เขาจะโชว์ไว้ เขียนตรงหน้าปัดเลยนะครับ สามร้อยเมตร หนึ่งพัน feet ครับ Made in Switzerland นะครับ แล้วก็โรเตอร์สีแดงคลาสสิกนะครับ ขยับได้ครับ แล้วก็ buckle เนี่ยก็เป็นไทเทเนียม ตัวสายก็จะทนทานต่อการขีดข่วนปรับอุณหภูมิเข้ากับผิวเราได้เร็วนะครับ ตัวนี้ตัว bezel ตรงนี้นะครับ insert bezel นี่ก็หมุนรอบตัวเองได้นะครับ แล้วก็ฝังไฮเทคเซรามิกลงไป ก็ถ้าอยากชมสินค้าก็มาชมได้ที่เคาน์เตอร์ Rado Central World ได้เลยนะครับ ขึ้นข้อมือกำลังสวยแล้วก็เป็นรุ่นที่นิยมสูงสุดอีกรุ่นหนึ่งของ Rado นั่นเองนะครับ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่อ่าเดี๋ยวผมมาโชว์ให้ดูนะครับ ขอวางนิดนึง ใส่ถุงมือก็จะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ มีมีเพื่อนๆท่านหนึ่งนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นลูกค้ามาแนะนำให้ผมใส่ถุงมือ ที่จริงไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าจะมีความลื่น ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาท ก็มีโปรโมชั่นนะครับ ตอนนี้ช่วงนี้ก็ลด สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีคูปอง แล้วก็มีโปรโมชั่นตามบัตรเครดิตนะครับ ถ้าบัตรเครดิตก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ สิบ เดือนกันเลยทีเดียวนี่ครับสวยงาม ไซส์ สี่สิบสาม มิลครับ แล้วก็ตรงหูสาย lug to lug จะไม่ไม่กว้างไม่ยาวขึ้นข้อมือก็กำลังสวย ลองวัดข้อมือเส้นรอบข้อมือดูนะครับ เหมือนผมข้อมืออยู่ที่ สิบหก มิล สิบหกจุดห้า เซนครึ่งเนี่ยก็ยังถือว่าใส่สวยนะครับ เดี๋ยวลองขึ้นข้อมือให้ดูนะครับ ขึ้นข้อมือให้ดูก็สวยงาม buckle ตรงด้านล่างก็ถือว่าสั้นนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบให้ดูอีกที นี่ครับ buckle ก็ประมาณนี้ ข้อมือเล็กก็ยังใส่สวยนะครับ ประมาณนี้ครับ ถ้าต้องการลองสินค้าก็เชิญที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้นสองนะครับเคาน์เตอร์ลาโด